แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ตอนผมเล่นกีตาร์ยังไม่เปิดร้านนะเป็นแบรนด์ที่ใฝ่ฝันผมอยากได้มากเลยแล้วผมแบบไม่มีเงินซื้อตอนนั้นนะ
อ้าวยังไงพี่วันนี้
วันนี้เราจะถ่ายอะไรกันเนี่ยคือวันนี้เราจัดไฟอลังการกว่าปกติเยอะเลยเนี่ย คือแบบไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์แบบจัดไฟแบบอลังการแบบนี้ประมาณพักใหญ่ๆแล้วครับผมเราจะถ่ายอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็มีลูกช่องนะฮะหลายๆคนเรียกร้องเข้ามา
ว่า
เกี่ยวกับคอนเทนต์นี้นะฮะพี่
มันคืออะไร
ลืมอะไรไปเปล่าปีนี้พี่บอกว่าพี่จะทำอะไรปีนี้
เออว่ะ
เออติ๊กตักติ๊กตัก
น่าจะเหลือ
คอนเทนต์อะไรวะ
<laughs> ต้องเปิดกุใช่ไหมอย่างนี้
แน่นอนอยู่แล้ว
หลังจากที่ใน IG นี่คือมีคำเรียกร้องอันนี้มานานมากแล้วผมแล้วก็ใครที่ตามผมมันก็จะเห็นอยู่แล้วว่าผมใช้กีตาร์แบบสลับสลับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกตัวก็เอาไปใช้เอาไปเล่นหมดเราจะเริ่มเลยไหมล่ะไหนๆก็มาแล้วเริ่มมาที่ตัวแรกเลยดีกว่าของหนักหนักทั้งน้ำหนักแล้วหนักทั้งมูลค่า <laughs> อ่ะเริ่มมาเลยแบบไวๆวันนี้เราไม่โชว์เคสนะครับผม อ่ะ
โอ้โห
เริ่มตัวแรกครับผม Les Paul 1959 ครบรอบ 60 ปี แล้วก็ Heavy Eight ปี 2019 ครับผม ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาแล้วก็ใครอยากฟังเสียงก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผม ตัวนี้มีที่ไปเอามาจากร้าน Absolute ครับผมนี่ตัวนี้เป็นสี Dirty Lemon นะครับผม ข้างกล่องก็เขียน Dirty Lemon เลย ผมชอบ top เขามาก คือลาย top นี่คือวันนั้นนี่คือแบบเป็นเรื่องเลย คือแบบต้องโดนเลย ชอบมาก แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ค่อยเอาไปเล่นเยอะครับ มันจะแตกลายงาแบบถึงใจผมมากเลย ปีใหม่ครับผม แล้วก็ข้างหลังนี่เป็นไง มีเพชรหลุดแล้วฮะ นี่แล้วก็ลายเขา Heavy Relic ข้างหลังก็กรีดแตกทั้งตัวแล้วครับผม อันนี้เราอยู่ที่บ้านกิฟสันนะครับผม แล้วเดี๋ยวไล่เป็นบ้านๆไป ตัวนี้เป็นตัว R9 ที่ผมได้มาตัวแรกนะผม แล้วก็หลังจากนั้นก็ซื้อเสพติด R9 แล้วผมมาเป็นคนที่ชอบเลข 59 อยู่แล้วก็ตามชื่อร้านเลยครับผมบอย59 ชอบอะไรที่เป็น 59 ซอยบ้านก็คือซอย 59 ชอบเลข 5 และก็ชอบเลข 9 ตัวนี้จะเป็นสี IT Bird นะครับผม ปี 2011 นะครับผมเป็น 1959 VOS นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ relic ใช่ครับ แล้วก็มีโมพิกอัพเป็น Custom Shop Pearly Gate ผมชอบหน้า top ตัวนี้มากเลย เป็นไง แจ่มไหม
โคตรสุดเลย
คือแบบ frame มันแบบลั่นอะแล้วก็สีมันแบบค่อนข้างจะสวยอย่างเงี้ย ตัวนี้เอาไปเล่นบ่อยมาก ตัวนี้จะน้ำหนักราวๆ4โลถ้วนครับผม4โลเกือบเกือบ4โล1ก็จะหนักกว่าเจ้าตัวนั้นหน่อยนึง แล้วก็มีการโมแบบจัดเต็มตัวนี้เน้นใช้งานเอาไปลุยแบบไม่คิดเลย แต่ก็ไม่มีรอยไม่มีอะไรครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้หลงรัก Les Paul 1959 มา เพราะว่าตัวนี้ผมก็เก็บตังค์ซื้อจนได้ตัวแรกอะละแล้วหลังจากนั้นก็คือซื้อไม่คิด <laughs> หลังจากนั้นกดรัวๆยับยับ อ่ะต่อไปครับผม โอ้โหโอ้โหล็อกหลบ อ่ะวาง บ้าน Gibson ยังไม่หมดครับผม ต่อเลย เอา
อะไรครับเนี่ย
ผมเป็นอะไรก็บ้ากับสีเลมอนเหลือเกินแล้วนี่คือสีเลมอนกับหมดนะผม ตัวนี้เช่นกันครับผม Les Paul 1959 ก็คือ R9 ตัวนี้เป็น Age นะครับผม เป็น Light Age ก็คือมีกรีดแตกลายงาแต่ว่าไม่มีรอยถลอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2016 นะครับผม สี Dirty Lemon เช่นกันครับตัวนี้ก็สภาพแจ่มๆหนัก ตัวนี้หนักเบาเหมือนกัน
ขอดูหัวหน่อย ค้างไว้ค้างไว้
เอาไว้ แตกแตกเลย แตกแตกเลย
นี่นะ
นั่นน่ะ
โอ้ย
เป็นไง ตัวนี้สีเข้มกว่าตัว 60 ปีหน่อยนะครับผม ตัวนี้ผมก็ว่าจะขายนะผม ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ยังบ้าน Gibson ยังไม่หมดไปกันแบบเร็วๆ เดี๋ยวมันจะ ช้า อุ้ยฝุ่นขึ้นเลยตัวนี้ผมไม่ค่อยได้เอาไปเล่นเพราะลุยมันหนักมาก ตัวนี้เป็นโหตัวรักที่สุดเลย
อยู่กับพี่มานานมาก
แล้วก็โมอยู่กับผมนานที่สุดเลย ผมได้มาจากรุ่นพี่ตัวนี้ เป็นมือสอง ตัวนี้เป็น Gibson SG Custom Shop VOS นะครับผม ก็คือ 1960 ป้ายเขาจะมีป้ายที่จะเป็นเขียนว่า Les Paul อยู่ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างทำ Les Paul แล้วก็จะก้าวเข้ามาทำ SG ก็คือเลิกทำ Les Paul คือปี 60 ที่จะเข้า 61 ที่จะเป็น SG ได้ทรงใหม่มา ตัวนี้ลุยแบบเรียกว่าเยอะมาก น้ำหนัก2โล8ครับผม ตัวนี้เบามาก ผมชอบมาก แล้วก็ใช้บ่อยมาก จนณตอนนี้ไม่กล้าใช้แล้วครับ เอาตัวอื่นไปใช้ เพราะว่ากลัวว่ามันจะเน่าไปกว่านี้อะไรเงี้ย เนี่ยครับดู รอยไม่ได้ relic นะ เป็น VOS แต่ว่าสายจงสายแจ็คมันกินไปหมดแล้ว ตัวนี้อยู่กับผมมานานมาก แล้วก็เป็นกีตาร์ทรงหนึ่งที่ผมชอบและผมรักที่สุดเลยก็คือ SG แต่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมเอาไปใช้งานมาแล้ว เพราะว่าผมอยากพักมัน ผมกลัวว่าเดี๋ยว fret มันสึกไปกว่านี้ก็ต้องไป refret <laughs> ไปแล้วผมบ้าน
อืม
Gibson ไปแล้ว แต่ว่าบ้านนี้ก็ขาดไม่ได้บ้านต่อไปนี่ก็คือเป็นบ้านที่เรียกว่าสามัญ Gibson มี Gibson ต้องมี Fender ไปกันต่อที่บ้าน Fender เริ่มจากตัวผมเริ่มตัวสีที่ผมชอบที่สุดเลยและเห็นแว็บแรกก็คืองัดเลย โอ้ย ตัวนี้ ที่สุดผมชอบสีมากมันคือ Heavy Relic แล้วก็ จำชื่อสีไม่ได้อะไรวะน่าจะ Turquoise อะไรอารมณ์น่าจะนะ Turquoise แล้วก็ Over Sunburst T-Tone Sunburst ครับผมเป็น Fender Custom Shop Re 1959 Limited แล้วก็เป็น Ron Thorn ทำนะครับผม ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาไม่นาน นะ
ขอดู ข้างหน้าพี่
อ่ะข้างหน้า
หันหลังหน่อย
หันหลังเนี่ยนะมีโลโก้ Limited ใช่ไหมกลับหัวหน่อยนะ โลโก้ Limited จะเหลืองๆหน่อย คอก็ขัดแบบลอก แบบเล่นมาแล้วประมาณ 30-40 ปีตรงนี้ก็จะแบบ สภาพก็จะแบบกังๆหน่อยเป็น heavy แบบสวยๆเลยผมชอบสีมากแบบเห็นแล้วแบบโดนใจจัดๆตัดสินใจแบบง่ายมากตัวนี้มีคนต่อคิวผมเยอะมากแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่ขาย <laughs> จริงๆยั่วรุ่นพี่ทักมาหาหลายคนมากว่าแบบมึงตัดหน้ากูอะอะไรเงี้ย <laughs> แต่ผมตัดหน้าจริงผมตัดหน้าทุกคนเพราะผมชอบสีมากมาต่อครับผมนี่159นะครับผมเลขเดิมครับเลขชอบลืมบอกไปเป็นปี 2020 เลยนะปีใหม่เลยกิ๊กกิ๊ก ตัวนี้น้องนมเย็นครับผม
ตัวนี้ผมชอบมาก
สุดๆตัวนี้
ที่สุด
ผมชอบเสียงมากชอบเสียงว่าตัวสีเขียวนะ ตัวนี้เป็น Fender Custom Shop 1959 Limited เหมือนกันครับผม Ron Thorn ทำเหมือนกันมันฟุกนะครับผมบอกเลยว่ามันฟุกคือผมอะฟุกที่ได้คนทำเป็น Ron Thorn ทั้งคู่นะผมเท้าความนิดหนึ่ง Ron Thorn ตอนนี้ก็ได้เป็นช่าง Masterbuilt ไปเรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นเป็นช่าง Masterbuilt ละแต่ตอนนั้นอ่ะเขายังทำกับ Custom Shop อยู่ผมก็ฟุกไปเลยเหมือนแบบแทบจะได้เหมือนได้ Masterbuilt อ่ะแต่ได้เป็น Ron Thorn ทำอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เป็นสี Shell Pink นะครับก็ออกน่าจะเป็น Heavy Relic เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เถื่อนเท่าไหร่คอดำเหมือนกันเป็น59เหมือนกันแต่ตัวเนี้ยจะเป็นปิกอัพจะเป็น Texas Special อ่ะเบฟได้ลองแล้วชอบตัวนี้
สุดพี่ตัวนี้
ตัวนี้คือมี low ที่บึ้ม แล้วมีแหลมที่ฟาดแบบเท็กซัสแบบแห้งๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ใช่เลย อ๋อเล่นง่ายมากเป็ดจัมโบ้
ชอบมาก ใช่ถูกตัวนี้มันจะด้วยความ limited คือ fret มันจะเป็นจัมโบ้จะใช้ไซส์ใหญ่กว่าหน่อย แล้วข้างหลังก็จะมีโลโก้เป็นไง ตัวนี้จะไม่ได้กังมากคือไม่ได้ heavy แบบโหดมากก็จะแบบเนียนๆหน่อย บ้าน Fender ยังไม่จบผมไม่เข้าใจเลยว่าผมจะซื้ออะไรทำที่อะไรเยอะๆแยะๆไปหมด
นั่นดิพี่
มันเห็นแล้วมันคือแบบประวัติของเจ้าพวกนี้ที่มีอยู่นี่คือพอดีบางตัวนะลูกค้าทักมาบอกว่าฝากขายพอผมลองเสียงปั๊บเนี่ยผมก็ไม่ได้ขายแล้วผมก็โอนตังค์ให้เขาไปเลยเพราะผมก็ซื้อขึ้นมาเองเลยอันนี้คือเรื่องจริงเลยมันเป็นอย่างนั้นเลยมันก็เลยแบบเยอะอาจจะเยอะไปหน่อยผมว่าเยอะแอบเยอะไปหน่อยอ่ะมาต่อเลยครับผมมีคอดำแล้วก็ต้องมีคอขาวมี Strat แล้วก็ต้องมี Tele อะไรผมอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็เป็น Fender Custom Shop เหมือนกันครับผม น่าจะรี55 หรือรี56เนี่ยครับรี55มั้งครับผม คอจะใหญ่ ๆ เลย ใช่ตัวนี้ คอขาว body จะเป็น Swamp Ash นะครับ คู่นั้นจะเป็น Alder ทั้งคู่ Alder คอดำ Rosewood ตัวนี้จะเป็น body Swamp Ash คอ Maple ตัวนี้ผมชอบคอครับ คอ flame 3A
ลั่น
ลั่นเป็นบั้งใหญ่ ๆ ครับผมถ้าเห็นนะ บั้งใหญ่ ๆ เลย แต่ตัวนี้ไม่ได้ limited นะครับตัวนี้ก็เป็น custom shop ปกติ ผมจำชื่อช่างไม่ได้นะ ไม่ได้เอาใบมาดูนานละ ปิกอัพก็จะเป็น hand wound ปกติครับผม ของ custom shop มี Strat แล้วก็ต้องมี Tele ตัวนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยสำหรับชาว Fender ที่จะต้องมี Tele แล้วก็ต้องมีรุ่นนี้ครับผมก็คือ Fender Custom Shop No Cutter ครับผม No Cutter นี่ก็คือปี 1951 ราวๆนั้นครับผม ตัวนี้ก็เป็นสี Butterscotch Heavy Relic เช่นกัน fret นี่คือแบบเน่าๆเลย คือแบบกังๆเลยแบบดำๆเลย ตัวนี้ผมก็เพิ่งได้มาโอ้โหคอก็ติด flame เหมือนกันครับผม แต่ตัวเนี้ยที่รักเลยครับ รักความแบบความ relic ของเขาครับมัน relic แบบพอดีที่ผมต้องการเลย หมายความว่า กำลัง ไม่เยอะไปแล้วก็ไม่น้อยไป ไม่ได้แบบไม่ได้ลอกเยอะผมไม่ชอบกีตาร์ที่แบบแอบลอกเยอะเท่าไหร่ แต่ผมชอบแบบรอยเยอะๆแต่ไม่ชอบลอกเยอะๆค่อนข้างแบบเป็นคนเรื่องเยอะนิดนึงอะไรเงี้ย นะข้างหลังเป็นไง
อืม
ครับ
อืม
ตัวนี้ก็ปีใหม่ครับน่าจะ 2019 เช่นกันครับผม คอแบบเบสบอลเลยนะครับ คออ้วนๆเลย
โคตรใหญ่
คอนี่แบบบักเลยดูแนวเนี้ยคือแบบบักเลย แต่ได้ flame ด้วยก็คือชอบ fret แบบสูงๆหน่อย ปิกอัพก็เป็น No Cutter เลยครับผม อ่ะ จบ Tele ยังไม่จบ ตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นตัวรัก
ตัวสุดท้ายของบ้าน Fender
ตัวผม <laughs> ตัวสุดท้ายของบ้าน Fender ตัวนี้เป็น Fender American Vintage Thinline 72 ครับผม ตัวนี้ก็เคยเปิดกู่ไปของปีที่แล้วแล้ว ก็มีการโมปิกอัพมาตามคลิปเดี๋ยวผมแปะคลิปให้ดูก็คือคูเนเฟ่ครับผมมี refret มาที่เหลือก็ประมาณนี้เลยครับ เปลี่ยน pickguard ใบหนึ่งสภาพดีมาก ตัวนี้ก็บอกว่าจะขายอยู่นะผม <laughs> จะขยับไปเป็น custom shop พูดตรงๆเลย ก็มีใครหลายคนจีบเดี๋ยวสักพักอาจจะไปลงขายหน้ากลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะผม เดี๋ยวก็อาจจะเห็นกัน ตัวนี้ โอเค จบแล้วบ้าน Fender พอดีกว่า
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อ
<laughs>
อันนี้แค่ Gibson กับ Fender
สองบ้านสองบ้านพอแล้วพอแล้ว
ยังมีนกอีกเป็นเล้า
<laughs> โอ้ยโอ้ยงั้นเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึง เดี๋ยวไปเจอกัน
จัดไปพี่ อ่ะมาต่อพี่
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
โอ้ย เอาขอเท้าความนิดนึง แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ ตอนผมเล่นกีตาร์ยังไม่เปิดร้านนะเป็นแบรนด์ที่ใฝ่ฝันเป็นกีตาร์ที่ ผมใฝ่ฝันโดยเฉพาะสีนี้แบรนด์นี้แล้วคือหน้าตาแบบนี้เลยนะ 100% ผมใฝ่ฝันว่าผมอยากได้มากเลยแล้วผมแบบไม่มีเงินซื้อตอนนั้นนะ พอได้มีเงินซื้อแล้วก็คือจัดแบบไม่คิดเหมือนกันเริ่มเลยครับผม เจมส์ไทเลอร์ครับผมไป เบาๆ soft
ตัวนี้โอ้โห
ๆเจมส์ไทเลอร์ Burning Water นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ใช้รีวิวที่ผมทำรีวิวไปเจ้าตัวนี้แหละคือตัวนั้นแหละเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูด้านบนกดลิงก์ได้เลยครับผม ก็คือ Body Elder นะครับผม ข้างหลังเป็นซูเปอร์ข้างหน้าคู่หน้าก็เป็น 2,500 ตามที่ผมชอบแล้วก็ mid boost ด้วยครับผม มีใส่ฐานข้างหลังอันนี้ก็ลูกค้าปล่อยให้ตอนแรกไม่ใช่ของผมลูกค้าบอกว่าพี่เอาไหมล่ะ คือถ้าผมขายให้พี่เอาไหมล่ะยังไม่ได้ใช้งานเลยเอ้าขายให้ผมว่าเอาสิครับรออะไรล่ะครับเนี่ยอันตัวนี้ก็คือมือหนึ่งนะผมตอนแรกผมมาลังเลอยู่ว่าผมจะขายดีไหมผมยังไม่กล้าเอาไปเล่นหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าผมมีตัวนี้ด้วย <laughs> ยังไม่เคยเอาไปเล่นเลย เนี่ยใช้แค่อัดคลิปแล้วก็เก็บใส่กล่องเลย แต่ตัวที่ผมเอาไปเล่นคือตัวนี้อันนี้คือ US นะครับ ตัวที่ผมเอาไปเล่นมันคือเจ้าตัวนี้ตัวนี้น้ำหนักเบามาก เป็น James Tyler USA เช่นกันนะครับ Studio Elite HD เหมือนกันเพราะนั้นแจ็คจะอยู่ตรงนี้ครับผม Studio Elite ครับตัวนี้ปิกอัพจะเป็น Stuart Baker มั้ยถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ข้างหน้าเป็น 5,500 นะผม คอตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กกว่าไม่ใช่ standard 59 จะเล่นจะบางกว่าหน่อยนึงจะรู้สึกว่ามันไม่ใหญ่อ่ะแล้วก็ fret jumbo เหมือนกันตัวนี้หัวเล็กนะครับสังเกตดีๆหัวเล็กลองไปส่องตัวนู้นหัวใหญ่ หลายคนไม่รู้ว่า James Tyler มี2หัวนะครับผมสามารถสั่งได้ custom และใครสนใจจะสั่งก็สั่งกับทางผมได้นะครับผมเขียนสเปคได้ทุกจุดครับผมนี่ครับหัวเล็กหัวใหญ่เอาให้ดู งง นี่คือคลาสสิกแบบหัวแบบคลาสสิกก็คือหัวเล็ก ตัวนี้ผมเอาไปใช้บ่อยมากแล้วก็ลุยบ่อยสีดำนะครับผมตัวนี้ก็สภาพก็จะมีรอยหน่อยมีการรอยการใช้งานหน่อยจบไปสำหรับสายดำโอ้ผมลืมบอกผมเป็นคนชอบของดำมากคือแบบเสพติดของดำทุกอย่าง บูชาของดำ ทุกอย่างจะแบบต้องมีสีดำอ่ะไม่ว่าจะอะไรเสื้อผ้าก็สีดำกีตาร์ก็สีดำเอฟเฟกก็สีดำนะบอร์ดที่ผมทำสีดำอ่ะแล้วก็มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าเลยครับผมตัวนี้ขาดไม่ได้ เขียนสเปคเองเช่นกันครับผมเป็น matte black ครับผม ไซโตะคอเวงเก้นะครับผมนี่ ทุกอย่างดำดำหมดดำแบบลูกบิดดำดำหมดถ้า fret ดำสั่งได้ผมก็เอาแล้ว fret นี่ดำหมด ดีไม่เปลี่ยนน็อตดำด้วยถ้าน็อตดำมีสแตนเลสที่ผมเปลี่ยนแล้วแต่น็อตที่เขาให้มาเป็นสแตนเลสแจ๋ว คือไซโตะงานดียังยืนยันคำเดิมว่าเนฟเหมือนเดิมครับผมนี่
หลังนั้น
ข้างหลังมีรอยแล้วดูนี่ ฮะ รอย สีลอกแล้วใช้บ่อยตัวนี้ใช้บ่อยครับผมชอบ ยังยืนยันคำเดิมว่าเป็นกีตาร์ที่ดีคุ้มราคาที่สุดใน rate ราคานี้และได้สเปคแบบจัดเต็มมันก็คือเจมเทเลอร์น้อยๆนั่นเองครับผมงานญี่ปุ่น พูดกันง่ายๆสเปคคล้ายกันมากแต่ว่าอาจจะ shape คออาจปิกอัพอาจจะคนละแบบกันนะครับ ไปต่อ มาที่บ้านเลี้ยงนกครับผมนกขาดไม่ได้ต้องเลี้ยง ตัวนี้ก็เป็น custom 22 ไม่ ten top ด้วยนะครับผมตัวนี้สเปคธรรมดาเลยผมเอามาโมปิกอัพเป็น n a t g u Sentient ชุดนี้ก็ขาดไม่ได้กดลิงก์ข้างบนเลยผมทำโมไว้เรียบร้อยแล้วชอบมากปิกอัพชุดนี้ แจ่มแจ่มเลยไม่มีอะไรมากครับผมเปลี่ยนปิกอัพอย่างเดียวแล้วก็สีออกเขียวเทาครับผมเป็น mohawk ทั้งตัวปะ frame โอเคครับไปเร็วแบบเร็วๆ ผมชอบ22มากมากเพราะฉะนั้นหา22ตลอดตอนนี้ก็ยังไม่ได้ custom 22ที่ถูกใจสักทีอ่ะตัวแรกก่อนหน้าที่จะได้ตัวเขียวเมื่อกี้ จะได้มาเป็น คอเวตนะครับผม custom 22เช่นกันนะครับผมตัวนี้ ใส่ปิกอัพตัวเดียวกันเลย n a t g u Sentient เหมือนกันตัวนี้จะเป็น Stop Tail นะครับผมอยากได้สเปคแบบนี้มากเลยก็เลยแบบต้องจัดสักหน่อยมันก็จะมีซ้ำๆซากๆกันนิดนึงเพราะว่าพอลีดเป็นกีตาร์ที่ผมเอาไปใช้งานเล่นกลางคืนบ่อยมากไม่ทำคู่แล้วผมแบบชอบโทนฮัมๆอยู่แล้วแล้วไอ้ใช้ตัวนั้นใช้บ่อยเพราะมันเป็น5ทางตัวนี้เป็น3ทางอะไรเงี้ยตัวนี้จะเป็นมาฮอกทั้งตัวนะครับแล้วก็ปะไม่มีปะหน้านะครับเป็นมาฮอกทั้งดุนเพราะฉะนั้นเสียงก็จะแน่นตันกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่มีนก เลี้ยงนกแต่ไม่มีนก ตัวนี้สภาพดีมากผมได้มาก็ตัวนี้ก็ว่าจะปล่อยอยู่ครับผมมันเยอะเกินขอระบายสักตัวหนึ่งครับผมใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมสภาพดีมากครับนี่ปิกอัพเดิมมีให้ครบครับผมไปพอตัวนี้มีคนถามถึงเยอะ ผลิต single cut Trem นะผมก็คือ tremolo เนี่ยครับสเปคไม่มีอะไรมากเลยครับสี plain ๆเลยครับปะมีปะหน้านะผมเห็น frame ไหม frame แลบ แต่ถูกถมสีข้างหน้าไปไม่เห็นลาย single cut เป็นทรงที่ผมชอบมากๆทรงหนึ่งเลยมันจะมีความแบบคล้ายๆ Les Paul นะคล้ายๆนะแต่ไม่เหมือนแล้วมันเล่น rhythm ดีมากแล้วผมเป็นคนชอบเล่น rhythm อยู่แล้วไงก็ไม่ได้แบบโซโล่อะไรหวือหวามากก็ชอบมากแต่ว่าประเด็นเลยคือแม่งหนักหนักมาก แม่งหนักกว่า R9 อีกแม่งหนักแบบ แม่งหนักที่สุด ของกีตาร์ผมที่มีแล้วอะแม่งคือ4โลเกือบ4โล2อะคือแม่งหนักจริงๆคือผมแบบโอ้โห เฮ้ยมันแบบปวดใจอะแต่ก็ชอบและ single cut บอกเลยว่าหนักเกือบทุกตัว ใช้คำว่างี้มีแตะ4โลเกือบทุกตัว แต่ชอบมากแล้วมันเป็น3ทางที่ผมอยากได้เลย volume ตัวเดียวผมอยากได้ single cut ที่เป็น3ทางแล้วก็ volume ตัวเดียวผมไม่อยากได้แบบ Les Paul ที่เป็น2 volume 2โทนนะมันจะใช้ยากอันนี้มันจะคุมตัวเดียวเลย master volume ไม่มีอะไรมากครับผมนี่ตัวนี้ก็สภาพลุยๆเพราะเคยเอาไปใช้บ้าง หมดแล้วนะนก
ยัง
โอ้โหไม่ เอาทุกเม็ดเลยนะโอ้เอา
โอ้ยตัวล่าสุด
ตัวนี้ใช้สายสะพายยังคาอยู่เลยสายสะพายอุ้ย มูดี้ใช้ดีครับผมกีตาร์หนักๆก็ที่บอกไปเมื่อกี้ก็ช่วยได้ ผมก็เลยใช้มูดี้เลยตัวนี้เป็น Paul Smith 408 นะครับผมสเปคก็คือไม่มีอะไรพิเศษก็คือเป็น 10 top ธรรมดาสีก็ตามนี้เลยผมจำชื่อสีไม่ได้แต่ว่าตัวนี้ผมชอบที่ top มัน ลายเห็นไหมบังใหญ่ top มันสวยมากข้างหลังก็เป็นสีนี้ครับ มาฮอกเหมือนกันหูมาฮอกเต็มบ้าน ชาวล็อกอะก็คือจะต้องติดมาฮอกหน่อย โอเค ข้างหลังใหญ่ข้างหน้าเล็ก คือมีโอกาสได้ลองหนึ่งครั้งแล้ว 408 เนี่ยเคยแลกกีตาร์กับรุ่นน้องลูกค้าเนี่ยแหละครับผมไปลอง 408 รอบแรกไม่ชอบบอกกับทอยเลยว่าทอยมี 408 เหมือนกันเขาบอกพี่ต้องมี 408 นะเว้ย อะไรเงี้ยผมก็ไปขอยืมรุ่นน้องมาลองแล้วก็แบบลองดอกแรกไม่ชอบปิกอัพมันแบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันไม่เหมือนกับฮัมคู่แบบพวกปกตินะแต่มีความรู้สึกว่ามันดีมันตัดคอยแล้วไอเนี่ย present อย่างหนึ่งเลยมันตัดคอยแล้วมันแบบสุดมากคือไม่มี drop แม้แต่นิดเดียวแล้วเป็น single coil แท้ๆก็คือจี่ชัดๆเลยก็คือเหลือคอยเดียวแน่นอนเอา tap coil เดียว tap ได้เลยแต่ไม่ drop level แม้แต่นิดให้ความเป็น single coil มากเพราะฉะนั้นเนี่ย408 ก็เลยแบบผมคิดว่ามันเป็นกีตาร์ที่ดีตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นไม่ชอบแบบหงุดหงิดอยู่เฮ้ยแม่งทำไมกูไม่ชอบมันวะอะไรเงี้ย ก็เลยรอบนี้ก็คือจัดมันมาลองอีกรอบนึง ดูด้วยว่าแบบแม่งจะ ชอบมันไหมอะไรเงี้ยรอบนี้กลับชอบเลยให้เบบวันนั้นก็ไปแจมก็คือได้เล่นตัวนี้ก็บอกเฮ้ยพี่มันแบบตัวหน้ามันกรุบกริบกรุบกริบนะ
อืม สุดอะ
ใช่แล้วแก๊กกลางมันจะมีความเป็น Tele ด้วยความที่ไอ้ข้างหน้ามันเล็กกว่าไอ้ข้างหลัง low มันจะน้อยพอมันถึงแก๊กกลางที่มันผสม4คอยนะไม่ต้องพูดถึงตัดคอยมันก็จะแบบมีความแบบเปิดทิ่มทิ่มแบบอาจจะไม่เหมือน Tele หรอกตอนผมมามีความว่า character ของโทนเสียงมันจะมีความแบบแป้นๆแบบ Tele ของ Tele แก๊กกลางนะผมก็เลยชอบตัวนี้เลยชอบเลยเอาไปเล่นบ่อยที่สุดเลยตัวนี้ก็จะเห็นบอกผมเอาไปเล่นบ่อย3ทางแล้วก็ toggle 2ตัวครับผม เรียบร้อย เลี้ยงนกแม่งชอบพาเพื่อนมา เลี้ยงตัวเดียวไม่เคยรอดไปถามใครได้เลยใครที่เลี้ยงนกก็ไม่เคยมีใครเลี้ยงตัวเดียวหมดแล้วนะ
ยัง
เอายังอีกก่อนโอ้ ไปหลายคนถามผมว่าเนี่ยพี่ทำไมไม่มีเหลือแบรนด์นี้อะไรเงี้ยผมก็บอกว่าส่วนตัวผมเองผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมพูดตามตรงแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ดีอะไรนะแต่ผมกลับชอบตัวนี้รุ่นเนี้ยที่สุดเลย
อืม
แล้วก็ป้ายยาทอยไป1ตัว <laughs> สีดำอ่ะมาครับผม Suhr ALT ครับผม ตัวนี้เป็นคอดำแล้วก็ Alder นะครับผมคอเมเปิลแล้วก็ rosewood Alder pickup ก็จะเป็น hum คู่แล้วก็5ทางนะครับ
ตัวโปรดผมเลยตัวนี้
hum คู่ก็กว้างมากเล่นและชอบมากมีความโป่งแล้วก็บูหน้าบูได้ไม่จี่ด้วยไม่จี่ด้วยความที่เล่น hum เต็มก็ไม่จี่อะไรเงี้ยครับสีสวยคอดำที่ผมชอบส่วนตัวผมเองอ่ะผมจะชอบกีตาร์คอดำเป็นพิเศษแต่คอขาวก็มีไว้แก้เลี่ยนคือแบบมันไม่จบอ่ะคือผมพูดเลยว่ามันไม่จบในการซื้อกีตาร์มันแบบมันก็ไปเรื่อยอ่ะแต่จริงๆแล้วจะชอบคอดำเป็นพิเศษมากกว่าคอขาวแต่คอขาวก็อาจจะมีติดๆไว้บ้างตามที่เห็น ต้นคลิปไปอะไรประมาณนั้นหมดละเซอร์มีติดบ้านไว้ตัวหนึ่งครับผมเรียบร้อย
อืม
พอนะ
พอแล้วพี่พอแล้วเฮ้ยแต่เอาจริงๆก็ยังไม่หมดนะ
เหลืออะไรอีกอะ
แต่ว่ามันก็เป็นตัวที่แบบซ้ำกับปีที่แล้วไง
อ๋อพวก MJT ที่ผมประกอบเองแล้วก็ผมใช้งานเองก็ยังมีเอาไปใช้งานอยู่แล้วก็ยังอยู่ครบทุกตัวแล้วก็ไม่ขายลูกค้ามาขอซื้อเยอะมากเลยกับเทเลเขียวนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็ย้อนกลับไปดูคลิปของปี 2022 นะผม จริงๆมี Ibanez อีกตัวหนึ่งไม่รู้จะดูดีไหม ติดบ้านไว้ปกติไม่ได้ชอบ Ibanez อยู่แล้วไงเพราะไม่ได้เล่นไม่ได้แบบเล่นแล้วไม่ถนัดอ่ะคอมันแบนด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าผมชอบ
อืม อืม
Andy Timmons มาก
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอามาให้ดูแล้วกัน โอ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วกัน เฮ้ยโห อะไรวะมันจะตามลาวีอะไรขนาดนั้น โอ้ ตาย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 สุดท้ายท้ายสุดจริงๆไม่มีแล้วพอละ Ibanez AT 100นะครับผมตัวนี้เป็น Japan นะครับปิกอัพก็จะเดิมหมดเลยครับผมก็จะเป็น Cruiser ข้างหลังก็เป็น AT1 ไอตัวเนี้ยขอเท้าความนิดนึงตอนแรกอะลูกค้ามาฝากขายเช่นกัน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ถ่ายคลิปรีโวไปไม่นานนี้ตามไปดูคลิปรีโวได้ผมเอาเพราะว่าเสียงมันดีมากเสียงดีแบบดีแบบโหสำหรับผมคือเสียงดีมากเป็น Ibanez ที่แบบโหเสียงดีเคยเจอ AT 300มาเยอะแล้วแต่ไม่เคยเจอ AT 100เลยก็คือเจ้าคอขาว AT 300จะเป็นโลโก้เฟี้ยวๆหน่อย body mahogany ตัวยอดฮิตเขาเลยที่เขาแบบ จะไม่ใช่ทรงเนี้ยจะเป็นทรงเหมือนเขาเรียกว่าทรง S นะอันนี้จะเป็นทรง RG
อืม ครับพี่
ก็รู้สึกชอบมากเพราะผมเป็นคนที่ชอบ Andy Timmons ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือได้ไปดูคอนเสิร์ต Andy Timmons แบบ ชอบ sound ชอบอะไร Andy Timmons มากแล้วพอดีมีตัวนี้มาฝากขายแล้วก็ได้ลองแล้วก็ให้เบบลองแล้วแบบแม่งเสียงดีสัตว์
โคตรดี
แล้วแม่งไม่จี่คือแม่งแบบหูแม่งสุดมากจนแบบจะขายแล้วคือจะแบบติดต่อไปให้แบบลูกค้าแล้วว่าแบบมีตัวนี้เอาไหมอะไรเงี้ยแล้วลูกค้าก็แบบยังไม่เอาผมแม่งไม่ไหวแล้วผมไม่ขายแล้วหลังจากที่ ได้เอาไปใช้ในคลิปรีโวด้วยถ่ายรีโวด้วยเสียงดีมากแล้วมันเป็นมันเหมือนแบบมันเป็น single coil ที่ไม่จี่แต่จริงๆมันไม่ใช่ single coil แต่ว่า Cruiser มันมี output ที่เบามากเบาจนข้างแบบ dynamic ทุกอย่างเหมือนกับ single coil เลยแล้วมันไม่จี่มันก็เลยแบบว้าวสำหรับผมมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบชอบจริงๆมันจี่ผมก็เล่นได้หมดอะจากที่มีก็คือเล่นได้ Fender ก็เล่นได้อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นตัวที่ไม่เคยคิดจะมีกีตาร์ Ibanez นะส่วนตัวผมเองเพราะว่าผมอย่างที่บอกอะว่ามัน radius มันแบนคอมันเล็กแต่ตัวเนี้ยคอมันปกติและ radius มันไม่แบน
ใช่
เพราะฉะนั้นมันแบบฟิน
หยิบมานี่ก็ Fender
มันคือ Fender เลยลองไปตามดูคลิปรีโวได้มันก็เลยแบบโอ้ก็เลยต้องมีซะหน่อยวะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอมีสักตัวอะไรเงี้ย ก็จบคลิปเท่านี้ครับผมหมดแล้วจริงๆก็ถ้าใครอยากให้ผมลั่นกีตาร์อีกแล้วก็อยากเห็นกุผมอีกก็หรือว่าเอามาฝากขายก็ได้ถ้าเกิดผมถูกใจผมซื้อหมดเลย <laughs> ไม่รู้จะซื้ออะไรเยอะเยอะแยะขนาดนั้นเดี๋ยวปล่อยที่เห็นแล้วปล่อยหมดแล้วครับผมที่บอกว่าปล่อยก็คือปล่อยจริงนะครับก็ประมาณ2ตัว3ตัวอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะขายละเดี๋ยวจะไปลงขาย ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับคลิปยาวมากไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
เจอกันปีหน้า
เจอกันปีหน้าครับผมไป